สวัสดีครับนี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนครับโดยคลิปนี้เราจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นบริเวณทางตอนใต้ของยูเครนในภูมิภาคเคอร์ซอนครับโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับได้มีการอัปเดตสถานการณ์ถึงความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในภูมิภาคเคอร์ซอนใกล้กับหมู่บ้าน Krynky หมู่บ้าน Krynky เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่อยู่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำนีเปอร์ซึ่งเป็นฝั่งที่ทางรัสเซียครอบครองอยู่มีการรายงานนะครับว่ากองกำลังของทางยูเครนได้มีการยกพลขึ้นบกบริเวณทางเหนือของหมู่บ้าน Krynky และได้มีการเข้ามาปะทะกับแนวป้องกันของทางรัสเซียบริเวณใจกลางหมู่บ้านนอกจากนี้ครับมีการรายงานว่าพื้นที่ในหมู่บ้าน Krynky บางส่วนเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมของทางยูเครนยังไม่ทราบข้อมูลนะครับว่าทางยูเครนได้มีการส่งหน่วยรบยกพลขึ้นบกจำนวนมากน้อยเพียงใดสำหรับปฏิบัติการบริเวณหมู่บ้าน Krynky แต่การที่กองกำลังของทางยูเครนนะครับสามารถยึดพื้นที่บริเวณนี้บางส่วนได้แสดงว่ากองกำลังของทางยูเครนน่าจะมีกำลังพอสมควรหรือไม่ตรงหมู่บ้าน Krynky แนวป้องกันของทางรัสเซียก็มีการป้องกันที่หละหลวมจึงทำให้ทางยูเครนเนี่ยเข้ามายึดพื้นที่เอาไว้ได้แต่สถานการณ์การยึดบริเวณหมู่บ้าน Krynky เนี่ยก็ยังไม่มีอะไรการันตีได้ครับว่าทางยูเครนจะรักษาพื้นที่ควบคุมแห่งนี้เอาไว้เนื่องจากการรบแบบการยกพลขึ้นบกนะครับสิ่งที่ยูเครนยังขาดก็คือการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องเพราะยูเครนเนี่ยต้องเคลื่อนกำลังพลข้ามแม่น้ำนีเปอร์หากจะทำการสนับสนุนแนวหน้าที่ทำการรบบริเวณหมู่บ้าน Krynky ณเวลานี้ต้องรอดูสถานการณ์กันต่อไปครับว่าการรบที่หมู่บ้าน Krynky นั้นทางยูเครนจะยังสามารถรักษาตำแหน่งของตัวเองได้หรือไม่หรือทางยูเครนมีการรุกคืบเพิ่มเติมเราต้องคอยประเมินสถานการณ์กันต่อไปครับว่าการรบบริเวณนี้นั้นจะมีโอกาสยืดเยื้อและมีแนวโน้มที่ทางยูเครนจะเสริมแนวรบในพื้นที่นี้หรือเปล่าโดยก่อนหน้านี้นะครับเคยมีรายงานมาแล้วว่ากองกำลังรบหลักของทางรัสเซียบริเวณภูมิภาคเคอร์ซอนนั้นได้มีการโยกย้ายกำลังรบบางส่วนไปสนับสนุนการป้องกันในภูมิภาคซาปอริเซียทำให้กองกำลังของทางรัสเซียที่อยู่ในภูมิภาคเคอร์ซอนมีกำลังทหารที่น้อยลงนี่อาจจะเป็นผลมาจากการเคลื่อนกำลังสนับสนุนแนวป้องกันในซาปอริเซียของทางรัสเซียหรือเปล่าถึงทำให้การรุกของทางยูเครนเริ่มมีความเคลื่อนไหว และเริ่มประสบความสำเร็จมากขึ้นในภูมิภาคเคอร์ซอน แม้ว่าทางยูเครนนะครับจะยึดหมู่บ้าน Krynky ได้บางส่วน แต่ยังไม่รู้ว่าทางรัสเซียจะเปิดปฏิบัติการโต้กลับผลักดันทหารยูเครนบริเวณนี้หรือไม่ สถานการณ์การรบนะครับยังคงเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แต่จะเห็นว่าในช่วงนี้ทางยูเครนมีความเคลื่อนไหวบริเวณทางตอนใต้ของภูมิภาคเคอร์ซอนเพิ่มมากขึ้น นี่ก็เป็นข่าวสั้นๆมานำเสนอครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ